อาจินมอเตอร์ แกมีความมั่นใจแค่ไหนในการบริหารจัดการ ถ้าได้มา ครับ เช่นเดียวกับที่ท่านประธานกล่าว เป็นแนวคิดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เป็นอันดับสองในอุตสาหกรรม เราสามารถยึดครองอาจินและมุ่งสู่ที่หนึ่งในเกาหลีได้แน่นอนครับ ต่อจากนี้ไป แกรับผิดชอบซะ หารือกับเลขาให้ดี และทำให้แน่ใจว่าจะครอบครองอาจีนได้ภายในปีนี้ ถ้าแกทำสำเร็จ ฉันจะทำให้แกได้รับตำแหน่งในแผนกนั้น หากจินยองกีสามารถนำอาจินมอเตอร์เข้าไปสู่ในกระเป๋าของเขาได้ นั่นหมายความว่า ไม่แตกต่างจากที่บอกว่าเขาจะได้เป็นเจ้าของบริษัททั้งหมดในอนาคตเลย ประธานได้ตัดสินใจแล้วหรือยัง ทำไมไม่อยากทำงั้นเหรอ หรือแกไม่มีความมั่นใจ ไม่ครับ พ่อ ขอบคุณมากครับแกไปได้แล้วล่ะ ดูแลมัน อย่าทำให้เกิดปัญหา พรุ่งนี้ไม่ต้องมา แล้วไว้มาแค่วันปีใหม่ เพื่อทักทายก็พอ แม้ว่าแกจะไม่มีเวลา แต่แกก็ต้องตรงต่อเวลา ครับคุณพ่อ มันยอดเยี่ยมมากเลยครับ สำหรับของขวัญสำหรับวันส่งท้ายปีเก่า นายหมายความว่ายังไง นี่คงไม่ต่างกับการประกาศทายาทของบริษัทท่านไม่ใช่เหรือครับ ฉันไม่เคยบอกว่าเขาจะได้สุนยางนะ ฮ่า ฉันแค่บอกว่าเขาควรจะมีอาจีมอเตอร์มาครอบครองหากเรามีสต็อกมอเตอร์ที่บริษัทในเครือ เป็นเจ้าของเกินครึ่งหนึ่ง จะไม่มีปัญหาใดๆ ที่จะปกป้องสิทธิ์ในการจัดการของเรา นั่นแหละที่ฉันหมายถึง แน่นอน แม้แต่รถยนต์ก็ยิ่งใหญ่สำหรับพ็อกเก็ตมันนี่ เออ ดูเหมือนว่ารองประธานคงจะไม่มีความผิดหวังครั้งใหญ่ใช่ไหมครับเขาจะต้องสู้กับไฟในสายตาของเขา เพราะยองกีอาจคิดแบบเดียวกับที่นายคิด คุณปู่ วันหยุดก็ยังทำงานอยู่เหรอครับ ทำยังไงได้ล่ะ ปู่มีงานก็ต้องทำเยอะมากเลยล่ะ แต่ตอนนี้ปู่ทำเสร็จหมดแล้ว กิจการที่เกียจค้านของบริษัทที่ไม่มีเจ้าของ ระบบการจัดการอย่างมืออาชีพเป็นจุดอ่อนของโครงสร้างองค์กรขนาดใหญ่ หรือไม่ เพราะงั้นหัวข้อของวันนี้เลย เกี่ยวกับอาจินมอเตอร์สินะ แต่ดูเหมือนว่า พ่อทุนหัวกำลังอารมณ์ดีสินะครับ เขาหัวเราะในตอนที่เขากำลังจะออกไปด้วยนะครับ จริงเหรอ อาจจะเป็นเพราะวันหยุด ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คุณปู่ ผมอยากรู้อะไรสักอย่างครับ อยากรู้เรื่องอะไรเหรอหลานรัก ความจำเป็นในการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศ และแผนสนับสนุนของรัฐบาล มันคืออะไรนะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะคุณปู่งั้นเหรอ โดจุนของเรา ทำไมไม่พูดล่ะ อ่า ผมแค่คิดว่า มันแปลกที่เอกสารเมื่อเช้ามีความสับสนวุ่นวายนะครับ อาจีนมอเตอร์งั้นเหรอ ครับ ทำไมล่ะ มันแปลกตรงไหนกันโดจุน เอิม คุณปู่มักจะพูดอย่างนั้นเสมอ หากเอกสารชี้ให้เห็นถึงกลุ่มบริษัทซุนยางของเรา คุณปู่เคยโกรธที่คุณปู่ต้องค้นหา ว่าใครเป็นคนทำและค้นหาพวกเขาโดยเร็วที่สุดครับ ถูกต้อง หลานจำสิ่งเหล่านั้นได้ดีทีเดียว ครับ โดจุน คนที่ทำงานกับสื่อน่ะ ได้รับเงินผ่านคำพูดนะ คำพูด ปู่หมายถึง ข่าวเหรอครับ ใช่แล้วล่ะโดจุน ดูเผินๆ อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเงิน แต่อย่างเช่นข่าวที่เกี่ยวกับการจราจรติดขัดในโซลก็ไม่ได้เป็นเหตุผลสำหรับโครงการขยายถนนในเขตอำนาจศาลนั้น หลานคิดว่าใครได้รับเงินจากกระดาษพวกนั้น ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดการถนนเหรอครับ ฮ่าฮ่า ใช่แล้วล่ะ หลานรู้อยู่แล้วสินะ แล้วข่าวของอาจีมอเตอร์ล่ะครับ ก็คงจะไม่ใช่บริษัทคู่แข่ง ที่ต้องการให้อาจีนมอเตอร์ล่มสลายหรอกเหรอ ไดฮยอนมอเตอร์ หรือนั่นคือฝีมือของปู่งั้นเหรอครับ เวนเอ้ย เป็นปู่นี่เอง ปู่คือคนที่เล็งเป้าหมายแรก ที่ฉันกำลังจะทำให้มันกลายมาเป็นของฉัน แต่มีบางอย่างแปลกๆ เท่าที่ฉันรู้ ไม่ใช่คุณปู่ของฉันที่จะกลืนกินอาจินมอเตอร์ แต่เป็นไดฮยอนมอเตอร์ บางทีคุณปู่ อาจจะทำไม่สำเร็จเลยกลายเป็นไดฮยอนมอเตอร์แทน อ่า ยุนกิ ฉันได้ยินมาว่า หนังที่นายสร้างเข้าฉายในโรงหนังแล้วนี่ กระแสเป็นยังไงบ้าง เออ ก็ไม่ได้แย่ครับ เต็มโรงหนังไปโรงนึง แล้วที่โรงอื่นๆ ก็ประมาณครึ่งโรงนะครับ โอ้ น่าทึ่งมากเลยน้องชาย โปรเจกต์แรกของนายคงจะประสบความสำเร็จแล้วสินะ มันเพิ่งครั้งแรกนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้จนกว่ากระดานโฆษณาจะปิดครับ น้องสะใภ้ ขอสตูเพิ่มหน่อยได้ไหม อ่าค่ะ ผู้หญิงคนนั้น มักจะใช้แม่ของฉันทำเรื่องจุกจิกอยู่ตลอดเวลา ลูกคนที่สอง เธอช่วยตักสตูให้ฉันเพิ่มหน่อยได้ไหม คะ อายุแค่นี้ก็ไม่ได้ยินแล้วงั้นเหรอ ฉันบอกให้ไปตักสตูมาให้ฉันอีก ค่ะพ่อ คุณปู่ยอมรับพ่อแม่ของฉันต่อหน้าครอบครัว ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนที่เหลือในครอบครัวคงไม่สามารถแกล้งพ่อแม่ของฉันเหมือนเมื่อก่อน ซึ้งจนน้ำตาจะไหล แต่ฉันจะทำไงได้ ท้ายที่สุด ฉันจะต้องทรยศปู่ของฉันมาดูรายงานที่ฉันเห็นบนโต๊ะของปู่เมื่อวานนี้กัน เพื่อหยุดแผนของเขา ฉันต้องค้นหารายละเอียดของแผนนั้น นั่นไง อะไรกัน นี่ไม่ใช่แผนการที่จะกลืนกินอาจินมอเตอร์นี่ ความจำเป็นในการควบคุมกิจการและการยกเลิกอุตสาหกรรมยานยนต์ตามนโยบายของรัฐบาล และแผนสนับสนุน หากแดฮยอนมอเตอร์กลืนกินอาจินมอเตอร์ จะมีความกังวลเกี่ยวกับการผูกขาด การผูกขาดในตลาดรถยนต์ มีวิธีการที่จะทำให้ซุนยางมอเตอร์เป็นผู้จัดหาที่เหมาะสมที่สุด กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือคุณปู่กำหนดนโยบายที่ช่วยซุนยางและนำเสนอต่อรัฐบาล รัฐบาลจึงนำนโยบายนี้ปฏิบัติจริง กล่าวโดยย่อก็คือนี่เป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ที่เป็นความลับระหว่างซุนยางกรุ๊ปและรัฐบาล เวน หมายความว่าฉันจะสิ่งนี้ไม่ได้ ฉันควรทำอย่างไรดี อย่างไรก็ตาม ถ้าฉันปล่อยไว้แบบนี้ ซุนยางก็จะถูกชิงไป และแผนการของฉันที่จะเป็นเจ้าของ ก็จะสูญเปล่า ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ